จะต้องมาทำตัวแบบนี้นะ พ่อปู่เป็นบาปนะพ่อปู่รักษาศีลไม่ใช่เหรอ นะครับพ่อปู่เป็นนะครับเป็นพญานาคแบบเป็นรักษาศีลมาเป็นหมื่นหมื่นปีพันพันปีไม่ใช่เหรอ นะครับทนเห็นได้ยังไงกับ YouTube โดนเขกหัวชี้หัวเนี่ย นะครับเขาไม่พูดนะครับแต่เขาลำบากเขาทุกข์นะครับ หัวไม่สบายต้องให้เมียออกมาทำงานแทนเนี่ย นะครับเห็นไหมแล้วเมียของแอดชัยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผิวขาวบอบบางอ่ะไม่รู้ไปลอกผิวมาแล้วขาวมันขาวเกินนะครับ เห็นไหมล่ะผิวบอบบางนะครับอาจจะ ผิวโดนแดดมากอาจจะไม่ได้ นะครับผิวอาจจะโดนลอกมาก็ได้ลอกผิวมาก็ได้นะเห็นไหมเดี๋ยวเกิดวันหน้าเป็นมะเร็งขึ้นมาล่ะผิวโดนลอกเนี่ย นะครับขาวเกินนะครับนะ นี่แหละครับเห็นไหม นะครับมันจะเป็นบาปนะครับ พ่อปู่จะทนดูได้ไหม นี่แหละครับเนาะ ลุงมงคลไม่อยากจะพูดนะครับสงสารนะครับ เมื่อก่อนลุงมงคลเนี่ยนะครับโอ้นะครับก็ถือว่ามองแล้วนะครับก็ถือเราเป็นคู่ต่อสู้กันนะครับเอาไปเอามาแล้วเดี๋ยวนี้นะลุงมงคลมองแล้วนะครับมันเหมือนกับมันน่าสังเวชอ่ะมันเป็นทาสเขาอ่ะ นะครับกลับกลายเป็นว่าลุงมงคลเนี่ยไปด่าทาสอย่างนั้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ YouTube รอบกายเขาเนี่ยครับ เห็นไหมต่อไปนี้ลุงมงคลคงจะเบาๆหน่อยแล้วนะครับนะครับคงจะไม่กล้าไปด่า YouTube รอบกายของจำเลยแล้วนะครับที่เขาอยู่ที่นั่นได้นะครับเห็นไหมเขาจริงๆแล้วเขาไม่อยากอยู่หรอก เพราะเงินทั้งนั้นนะครับที่เขาต้องอยู่เนี่ยนะครับเห็นไหม เอาศักดิ์ศรีไปแลกกับเงินเนี่ย นะครับนะครับเดี๋ยวเกาหำแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้มดอะไรมากัดนะครับนะ ครับโอ้ยมันน่าเน็ตอนาถนะครับนะครับนะ นะครับ จริงๆนะครับ <laughs> หอมเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับหอมเหมือนเดิมนะครับหำหอมนะครับ ไอ้นะครับพ่อปู่แค่หินเจียนะครับพ่อปู่ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับนะ นะครับเพียงตะวันนะครับนะ นะครับลุงมงคลไปเกาหำแล้วมาดมเนี่ยนะโอ้ยนะครับลุงมงคลเพียงตะวันนะครับเอ้ยนะครับไม่ดังบอกก็ได้ลุงนะครับนะเฮ้ยไม่ได้ลุงมงคลเป็นคนซื่อตรงไปตรงมาเกาหำมาก็บอกว่าเกาหำแค่นั้นนะครับนะมันไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยคนมันจะคันหำนะครับนะ อิ้วนะครับนะมันผิดกฎหมายตรงไหนเราไม่ต้องไปหลอกนะครับเหมือนจำเลยฝั่งโน้น นะครับ YouTube เขาได้เงินนะครับมีความสุขกันนะครับ พอเผยไตมานะครับชี้นิ้วชี้ไม้เขานะครับถ้าไม่ถ่ายนะครับเห็นไหม ถ้าไม่ถ่ายนี่นะถ้าใครไม่ทำงานนี่ไม่ให้ถ่ายนะครับเห็นไหม นะครับเท่ากับนะครับปู่ปริจิตรก็เป็นบาปด้วยนะครับปู่ปริจิตรไม่ใช่ดีนะครับเห็นไหม นะครับกว่าที่จะเป็นปู่ปริจิตรจะตัดขึ้นมาได้เห็นไหมล่ะไม่ได้จ้างคนเลยนะครับเอาพวกนี้ไปตัดกันเอง บาปไหมล่ะ นะครับใจร้ายนะครับแก้เจต้องน้องยิมนะครับนะ กล้าเตะน้องยิมเอาน้องยิมไปไหนป้ายิมไปไหนแล้วไม่รู้นะครับวันนี้นะสงสัยนะหัวยังไม่ปล่อยนะครับน่าจะอยู่ในคอกอยู่นะเราคนตรงนะครับ <laughs> นั่นนะครับ JT นะครับคุณตินนะครับคุณลุงนะครับนะอีกแล้วนะทำใจแล้วเรานะครับนะไปวันจันทร์สิงห์นะครับ หนูก็เกากันลุงบางคนแต่หนูไม่กล้าดมค่ะนะครับอ๋อนะครับอย่าไปดมนะครับนะอย่าไปดมนะเนี่ยอย่าไปดมนะครับของลุงมงคลนะครับนะครับมันหอมนะครับนะ นะครับถ้าใครไม่มั่นใจดีโอ้ไปเกามาแล้วอย่าไปดมนะครับหนาวเลยนะครับหงายหลังตึงเลยนะ แล้วใครจะมาบล็อกให้ลุงมงคลถ้าไปวันจันทร์สิงห์เป็นลมตึงไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับลุงอีกแล้วนะครับเฮ้ยทำใจนะครับนะว่า ลุงนี่ไล่ไม่เบานะครับไปวันจันทร์สิงห์นะครับนะ ลุงอ่ะซกมกอ่ะนะครับซกมกที่ไหนนะครับนะ นะครับ ก็มันของเราอะหำนะครับนะ นะครับล้างทุกวันนะครับวันละหลายเที่ยวด้วยนะ นะครับนะครับล้างบ่อยกว่าหน้าอีกนะจะบอกให้นะครับหน้าล้างเช้าล้างเย็นนะครับ หำล้างเช้ากับวันเย็นนะครับนะ นะครับหน้านะล้างเช้าล้างเย็นนะครับหำล้างเช้ากับวันเย็นนะครับว่า นะครับวิสิตปิดจมูกเลยนะครับนะ เนี่ยนะครับนะ